วันนี้ Bigyaus Channel นะครับ ไป FC มากิน ลาบขุนเสนะครับใกล้แยกสะเมิงเชียงใหม่นะครับ ในตำนาน นี่ครับ มาถึงแล้ว นะครับ คลาสสิกมากเลยนะน่ากิน ลาบขุนเส นะครับ เมนู ประมาณนี้ นี่ครับลาบขุนเส น้ำเก๊กฮวยนะครับ
หมอมา7 โมงเก่าๆนะ
เดี๋ยวสั่งข้าวเพิ่มนี่เอิญเนาะ ชิ้นหนึ่ง แกงอ่อม แอบออ ควรจุนๆน่ากินจังเลย โอ้นี่ครับ ลาบควาย น่ากินมากเลย ยอกเลย องค์มงควายนอน หวานเจี๊ยบ ลอง นี่มาโกกว่ะ จิน้ำพริกข่า มาใหม่ ไส้ทอด เดี๋ยวเรา GF ออก่อน สดชื่น หวานเจี๊ยบนะครับ ตามด้วยน้ำเก๊กฮวย ไส้ทอด จิ๊นนึ่ง มากับพริกโดด แกงอ่อม
เจ๊าไปหน่อย ปิด 6 โมงครึ่ง
เนี่ย
ว่าปิดเจ๊าไปหน่อย
ผักคาวตองกับลาบ ลาบควาย เนี่ย ปรุงฟ้าป่ะ เนี่ย มีอย่างประกอบเลย
ประกอบ มี
ปรุงฟ้าไหนปะ ไส้ย่าง จี
ลาบขุนเสนะครับ ใกล้แยกสะเมิง ยังไง FC นะครับ มาชิมได้เลย อร่อยมากเลยทีเดียวนะครับ ร้านนี้ห้ามพลาดนะครับ ใกล้ตัวเมืองเชียงใหม่นิดเดียว แยกสะเมิงนะจ๊ะ FC Thank you very good สำหรับคลิปนี้ครับ